ตอนนี้ติดป้ายภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดิน แปลงที่ขายนะครับ ติดตั้งอย่างดีเลยครับผมที่ดิน2งาน99ตารางวานะครับ ตอนนี้มาปลูกบ้านก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะ ถนนคอนกรีตอย่างใหญ่สวยงาม นะครับติดป้ายอย่างงามเลยครับ สวยไหมครับด้านหลังติดริมคลองนะครับผม สวยงามมากเลยที่ดินตรงนี้น่ามาซื้ออยู่นะครับ ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะครับราคาประเมินปี
โหเห็นนะบอกแล้วไม่ล็อกไว้ทั้งหมด
61 15,500 นะครับ ประเมินปี67นี่ 18,000นะครับผม แต่วันนี้ขายราคาปี61นะครับราคาประเมิน ปี61 15,500 บาทนะครับตารางวาละ 15,500 บาท สวยงามครับที่ดิน2งาน99 ตารางวา
มานี่ก็ดึงมานี่ก็ดึง
สวยครับผมสวยไหมครับ ติดริมคลองเลยนะครับ มีทางเดินลง ลอยกระทงได้นะครับ ริมคลองแม่น้ำของในหมู่บ้านนะครับสวย โอเคนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ